ดูครับน้ำครับ โอ้โห ดูดิ กลิ่นหอม เตะจมูกนะครับ โอ้โห นี่ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ ผมจะ มาแนะนำ เอ่อมะนาวครับ สายพันธุ์มะนาวที่น่าปลูกนะครับ ปลูกแล้วมัน มันดีครับ ผมว่ามันดีก็เลยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆ คือชาว เอ่อเกษตรกรหรือชาวบ้านทั่วไปนะครับ ที่จะปลูกไว้กินเองนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปลูกเยอะนะครับ บอกไว้ก่อน เป็นมะนาวสายพันธุ์ แป้นสุกประเสริฐครับ แป้นสุกประเสริฐ อันนี้อาจจะมืดหน่อยครับ อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เพราะว่ามะนาวสายพันธุ์นี้นะครับ มันดีครับ เมื่อก่อนผมปลูกแป้นพิจิตรนะครับ แป้นพิจิตร ข้อเสียมันก็คือเปลือกหนานะครับ เมล็ดเยอะนะครับ แต่ข้อดีก็มีนะครับ ข้อดีก็คือติดลูกง่ายติดลูกตลอดทั้งทั้งปีนะครับ แต่ว่า แป้นสุกประเสริฐนะครับ แป้นสุกประเสริฐนี่ เป็นการ พัฒนาสายพันธุ์มาจาก แป้นพิจิตรนะครับ แป้นพิจิตรหนึ่งนะครับ โดยการ พัฒนาสายพันธุ์นะครับ โดยใช้ พันธุ์ แป้นพิจิตรหนึ่งนะครับ เป็นพันธุ์แม่นะครับ แล้วใช้ พันธุ์ แม่ลูกดกนะครับ เป็นพันธุ์พ่อนะครับ ผสมโดยวิธีการ แกะ ดอกและ ครอบดอกนะครับ แล้วก็ ออกมาเป็นสายพันธุ์แป้นสุกประเสริฐนะครับ โดยคนที่ คัดพันธุ์และ ทำพันธุ์นะครับ ก็คือ อาจารย์วัง สุขประเสริฐนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แต่ต้นนี้ผม ได้ทำการสั่งสั่งสั่งโดยตรงนะครับ สั่งโดยตรงจากสวนอาจารย์เลยนะครับ สั่งจาก อ่าส่งมาทางรถทัวร์เลยนะครับ ไปรับที่บขส.อุดรเลยเหมารถไปรับเลยครับ ตั้งตั้งแต่ห้าปีแล้วน่าจะห้าปีนะจำ ห้าปีครับต้นนี้ครับปลูกมาห้าปีแล้วครับ ไม่ได้ดูแลอะไรนะครับ ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายปลูกทิ้งๆไว้นะครับ ใส่ ขี้วัวไม่กี่ครั้งนะครับปุ๋ยเคมีไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่ได้ใส่เลยนะครับ นอกนั้นก็มีพวกเศษอาหารเศษขยะนะครับ มาฝังรอบข้างๆนะครับ ช่วงแรกๆนะครับเปลือกหนาแล้วก็ น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับ ช่วงแรกคือต้นมันไม่สมบูรณ์ครับ พอ ระยะเวลา สามปีสี่ปีห้าปีระยะเวลามาตั้งแต่สามปีครับ ก็คือว่า เปลือกเริ่มบางนะครับ เปลือกเริ่มบางนะครับ แล้วก็ผล ติดเยอะนะครับ ติดง่ายนะครับ เปลือกบางติดง่ายน้ำเยอะด้วยนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่จะแนะนำนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาโฆษณาสายพันธุ์ให้เขานะครับ แต่ว่ามันดีผมก็คือบอกว่าดีนะครับ เพราะว่า แป้นพิจิตรเราก็มีนะครับ แป้นพิจิตรแล้วก็สายพันธุ์อีกแป้นอื่นๆเราก็สั่งมานะครับ แต่พวกนั้นนะครับ ไม่ทนโรคแคงเกอร์นะครับ แล้วก็ติดลูกยากนะครับ เอาใจยากนะครับสำหรับเราที่จะมาปลูกแบบ บ้านๆปลูกแบบ ไว้กินเองนะครับ มันถ้าไปซื้อปุ๋ยเคมีหรือซื้อพวกแคลเซียมโบรอนมา มาใช้นะครับ มันก็จะไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าเรา ทำมาเยอะนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับดีมากเลยนะครับ เราจะปลูก แบบในกระถาง ก็ได้ผลดีครับ แล้วก็ปลูกลงพื้น ดินนะพื้นที่ก็ได้ผลดีนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับที่สั่งมานะครับ เป็นแบบ เสียบยอดนะครับ บนต้นตอ ส้มโอนะครับ จะดูแลง่ายครับ แบบเสียบยอดนะครับ แบบดูดูแลง่ายนะครับ เมล็ดน้อยมากครับ บาง ลูกนะครับ จะไม่มีเมล็ดเลยนะครับ เราจะทำการผ่าครึ่งเลยครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ โอ้ดูครับสังเกตดูนะครับไม่มีเมล็ดเลยครับไม่มีเมล็ดนะครับ เมล็ดไม่มีนะครับลูกนี้ครับ เดี๋ยวดู น้ำนะครับเดี๋ยวดูน้ำ โอ้น้ำแตกเลยครับเห็นไหมครับ น้ำพุ่งเลยครับ ดูครับน้ำครับโอ้โห ดูดิ กลิ่นหอม เตะจมูกนะครับโอ้โหนี่ครับ ใส่ลาบใส่ก้อยนะครับโอ้สุดยอดเลยครับนี่ครับ อืมตอนนี้มะนาวกำลังแพงนะครับครับเนี่ย บางที่ลูกละ ห้าบาทสิบบาทสิบบาทแล้วมั้งครับเนี่ยเนี่ย ดูดิครับ ไม่มีเมล็ดนะครับลูกนี้ไม่มีเมล็ดเลยนะครับ เมล็ดนี่มันก็จะอยู่ที่ประมาณ จากแบบไม่มีเมล็ดถึงสูงสุดก็ประมาณแค่สี่เมล็ดนะครับบางทีนะครับแต่ส่วนมาก ต้นของผมนะครับเมล็ด แทบจะไม่มีเลยครับเกือบทุกลูกเลยครับ มีน้อยมากนะครับเมล็ดนะครับ ดูดูอีกชิ้นนี้ครับดูอีกข้าง ซีกหนึ่งนะครับนะครับ โอ้ดูครับนะครับ น้ำเยอะมากนะครับ ไม่ใช่แค่น้ำน้ำน้ำเยอะแล้ว เฉยๆนะครับน้ำเยอะแล้ว กลิ่นหอมนะครับใส่กับข้าวนี่ อร่อยนะครับหอมนะครับ ถ้าเป็นแป้นพิจิตรนี่มันความหอมจะไม่ จะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ว่าสายพันธุ์ก็ไม่ดีนะครับแต่ว่าเทียบกับความหอมหอมนะครับ อันนี้ ใส่ส้มตำก็อร่อยนะครับใส่ลาบใส่ก้อยก็อร่อยนะครับนะครับ ดูดิครับ เปลือกไม่ขมนะครับเปลือกก็ไม่ขมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาผ่าให้ดูอีกลูกนะครับนะครับ ไกลกันไปครับนะครับ เห็นไหมครับ ให้ดูอีกลูกนะครับ ต้องเห็นหน้าคน ถ่ายด้วยครับมันถึงจะ รู้ว่ามัน ของจริงไหม นี่ครับข้างละหนึ่งเมล็ดนะครับข้างละหนึ่งเมล็ดแค่นั้นนะครับ แต่ลูกที่แล้วไม่มีนะครับ ครับเดี๋ยว มาชิมให้ดูนะครับ มันจะหวานไหม ดูใกล้ๆเลยนะครับ อ่า เปรี้ยวครับ เปรี้ยวนะครับแต่มี รสชาติเนี่ย ดีนะครับไม่ ไม่เปรี้ยวจี๊ดเหมือน อ่าอะไรอะ มะนาวตาเฮติไร้เมล็ดนะครับ ไม่จะเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวอร่อยครับเปรี้ยวแบบว่า เปรี้ยวนัวๆนะผมว่า เปรี้ยวหอมนะครับเอาไปใส่ ลาบใส่ก้อยนี่ อร่อยนะครับ เดี๋ยว บีบน้ำให้ดูนะครับครับ มองเห็นน้ำไหมครับ โอ้ น้ำไหลดีนะครับเนี่ยน้ำเนี่ย ดีมากเลยครับน้ำ เอานี่ครับ ถ้าใครคิดอยากปลูกนะครับก็ แนะนำเลยนะครับตาม ตาม ปลูกตามบ้านนะครับผมแนะนำสายพันธุ์นี้เลยครับดีมากเลยครับไม่ต้องยุ่งยากเรื่องการ หาปุ๋ยหาพวกสารเร่งให้มันติดดอกยากครับเพราะมัน ติดดอกง่ายติดดอกติดผลง่ายนะครับไม่สลัดผลสลัดดอกครับแนะนำสายพันธุ์นี้เลยนะครับ ก็มีขายทั่วไปแล้วครับมีขายทั่วไปแล้วตอนนี้คนปลูกเยอะแล้วนะครับแต่ช่วงนี้มะนาวแพงนะครับผมก็เลยมาแนะนำมาบอก อให้ คนที่สนใจนะครับ เอาไปหาไปปลูกกันนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ พามาดู มาแนะนำมาบอกนะครับ จากการที่ปลูกจริงนะครับทำจริงนะครับ แต่ไม่ได้ทำเยอะนะครับทำไว้ปลูกแค่กินเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดแชร์ กด อะไรก็ตามนะครับ กด ทุกอย่างนะครับ กดชม กด ติดตามให้ผม ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เปรี้ยว